สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีเครื่องตัดหญ้ารุ่น SX 145 ตาช้างเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับรถรุ่น L5018 SP ใหม่มาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้คือติดรถปี 64 มานะคะ สภาพยังดีอยู่ยังสวยอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ราคาไม่แรงนะคะ ลูกค้า ราคา 32,900 บาทนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิวรอบๆนะคะ 32,900 บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ราคาไม่รวมส่งนะคะ แต่ราคารวมส่งแล้วก็ไม่แพงมากหากลูกค้าสนใจนะคะ นี่เลยไปสภาพแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า มือสองแต่แบบสภาพดีอยู่นะคะ ด้านข้างในนะคะ ตัวใบมีดตัดยังดีอยู่เลยนะคะ ยังไม่สึกนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ 0634539224 โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เครื่องตัดหญ้าตาช้างนะคะสำหรับมือหนึ่งนี่อยู่ที่ราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้าประหยัดไปได้เยอะเลย หากลูกค้าสนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ รีบๆโทรมานะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตัวนี้นะคะ ของมือสองหายากนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ